เอาช่วยเลยพี่น้อง พูดแล้วของผม ผมกินผิดกล้องว่ะ ไป
เอาคุณอย่าพูด ไอ้ยคุณมากินข้าวผมได้ยังไงเนี่ย คุณสั่งข้าวคากิ
ผมกินจนหมดแล้วอ่ะ <laughs> ผมถึงเดินไปเห็น
ไอ้ โอ๊ย
คุณเอา ผมก็นึกว่าคุณเอามาวางให้ผมกินตรงนี้
คอคุณแบบนี้ใช่ไหม
เออ
ขอตั้งนานเด้อ
<laughs>
โอ้ขี้ลายวะขี้ลาย
ผมกินจนหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
แล้วผมจะกำลังจะเอาไปทิ้งเนี่ย ผมก็เลยหันไปมอง เอ้า เขากูอยู่หน้าห้องนี่หว่า
เซ็ก
ผมกินข้าวใครเนี่ย
เหลือไหม
ผมกินข้าวใคร
ครับผมครับไม่เป็นไร ผมไม่กินข้าวคากิ
ผมก็ว่าอยู่คุณคือสั่งข้ากี่ ผมคือได้อันนี้มา ผมก็นึกว่าคุณเอาเข้าไปกินในห้องไง